สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องไปสุภสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งหน้างานมื้อนี้ชมฟรีสอดแจ้ง มาได้นะลูกบ้านนา หน้าตาเหรอ <laughs> มันบ่จื้อเด้พี่น้องเพราะสิบ่จื้อนี่เพราะหยัง มันนอน มันก็ต้องพักผ่อนบ่มื้อนี้แฮงอัน รีสอร์ทเพิ่นบ่ให้ต่อปกติเฮาเช้าแล้วเฮาสิออกเที่ยงเฮาสิออกเที่ยงแม่นบ่พอออกเที่ยงแล้วแล้ว พอออกเที่ยงแล้วแล้วอันเฮาก็สิต่อฮอดบ่ายสามแล้วจังขี่รถมาบัดนี้มื้อนี้เพิ่นว่ารีสอร์ทเพิ่นบ่ว่างเขาเจ้าจองแล้วว่าซั่นเลยบ่ได้ต่อเวลาก็เลยได้พาลูกพาเต้ามานอนอยู่หน้างานพี่แม่พี่น้องบัดนี้ย่างเลาะลูกกับลูกบ้านอะไรนะลูก บ้านตาหน้า บ้านตาหน้าตำบลโคกใหญ่บอก บ้านตานาตำบลโคกใหญ่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูชมฟรีสอดแจ้งอันนี้คือบรรยากาศหน้างานพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าเวทีคอยนั่นออนซ่อนป้ายไฟ ซ้อพระแอนอรดีน่ะเห็น เห็นจังสี่สุงานเนี่ยกับใครเนาะบ่แน่สวยเด้อพี่น้อง งาม นั่นเห็นบ่ ผู้เฒ่าผู้โถกับมานั่งถาฟังร้องฟังลำตอนนี้เวลาทุ่มกว่าๆนะคะเพิ่นอ่าผู้เฒ่ากับมาถานั่งฟังลำ ขายของขายหยังบรรยากาศดีดีลมบ่อยๆอย่ามาฝนตกเด้อ เออบรรยากาศเย็นดีพุ่นเจ้าภาพโต๊ะจีนกินกองเอเล่อยู่พุ่นพี่น้องบ้านนี้มีฮอดโต๊ะจีนพุ่นเจ้าภาพกินโต๊ะจีน ไม่ก็สิย่างไปทำท่าไปกินของเขากันนะ <laughs> โอ้ยเลิศเลิศเลิศ มากับลูกน็อตพาลูกน็อตมายางหาซื้อของแนวกิน พี่น้องก็กำลังลังไหลมาพี่น้อง พวกคนอ่ะ อ๋อสวรรค์คน มาเบิ่งบอดกระสอบมาแรงมาเด้อมาเบิ่งหมอลำใจกันหน่อย แจ๊คกี้กับลูกได้ปิ้งไก่ครับพี่น้องปิ้งไก่กับหมาร่าไปกินนะคะ ขอบคุณที่แม่ปลาสมมาฝากพร้อม ก็จะได้ไปกินกับปลาสมสมไข่ปลาละพี่น้อง บรรยากาศงานคนกำลังลังไหลเข้ามานะครับพี่น้องขาเอาฝากพี่น้องคนไลค์กดแชร์สาวแจ๊คกี้น้ำเด้อค่ะเด้อพี่น้องบ๊ายบาย